โอ๊ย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 
What's wrong now? What's the matter with you?
เหมือนโดนงูกัดอะ snake กัด
ฮะ Snake จะต้องรัดที่หัวเข่า
กันอะไรพี่กันอะไร
กันพิษแล่นเข้าสู่หัวใจ
You're the best.
เดี๋ยวนะทำไมพวก you ทำแบบนี้เนี่ยจัสติน you เป็นเด็กเป็นเล็กนี่ทำแบบนี้ไม่ได้นะ You are the best อะมันไม่ใช่คำขอบคุณต้องพูดคำว่า thank you
อ่ะนี่ หูใหม่ใกล้ฉัน ไปใส่ไว้นะ จะได้ฟังอะไรก็รู้เรื่องสักที
คุยกันในเรื่องของการสะกดดีกว่า เวลาสะกดคำไทยโดยใช้อักษรภาษาอังกฤษ
ไม่เหมือน
เฮ้ยเราเขียนไม่เหมือนกันเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ได้ยินข่าวกันไหมข่าวเรื่อง Killer Continuous ฆาตกรต่อเนื่องอะเนี่ยอุ้ยมันน่ากลัวมากเลยเนี่ย โอ้ยมัวแต่ก้มหน้าเล่นโทรศัพท์กันอยู่ได้ครับเนี่ย
ตอนแรกก็ว่าจะฟังอะนะพอได้ยิน Killer Continuous ไม่ฟังดีกว่า
ใช่พูดอะไรก็ไม่รู้ไวยากรณ์ไม่ถูกเลย
โอ้ยลืมไปเถอะแต่ว่าตอนนี้มันเป็นข่าวบ้านข่าวเมืองที่สำคัญมากๆนะเก็บโทรศัพท์แล้วมาฟังกันดีกว่าเรื่องนี้สำคัญมากๆเลยนะเนี่ย
โอเค
นี่คือเรื่องเป็นงี้นะตอนนี้ Killer Continuous เนี่ยฆาตกรต่อเนื่องนะได้ออกมาจากคุกแล้วทีเนี้ยพอออกมาเขาก็ต้องก่อคดีสัก โอ้ยจะจ้องกันไปถึงไหนเนี่ยเข้าใกล้ขนาดนี้ไม่เข้าสิงมาเลยล่ะครับ
เอาใจยากจังไม่ฟังก็บ่นพอจะฟังก็บ่น
แล้วจิตใจเขาทำด้วยอะไร
ใช่
จิตใจฆาตกร
จิตใจพวกนายสองคนเนี่ยทำด้วยอะไรเนี่ยทำเป็นเหมือนตั้งใจฟังเนี่ยตั้งใจกวนชัดๆจ้องซะตกใจ
Oh, here comes the customer. Time to quit playing.
สวัสดีครับรับอะไรดีครับร้านเรามีเครื่องดื่มทุกประเภทเลยน้ำร้อนน้ำเย็นน้ำอุ่นน้ำปกติชากาแฟขนมน้ำปั่นมีหมดเลยครับ
Yes, what would you like today?
I'd have iced espresso, please. Not too sweet.
Sure จัดการเลยนะ
ได้เลยครับผม
เชิญนั่งเลยครับ
Okay, thank you.
ครับเอสเปรสโซ่เย็นครับผม
Thank you.
How is it? Good or not?
The coffee is good and aromatic, but it's quite sweet for me.
Quiet sweet. Quiet sweet ก็หวานเงียบๆแอบหวานอ๋อหรือว่าอยากได้หวานแบบตะโกน Wait a minute <laughs> OK ใส่รับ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 
Oh, go ahead.
เสิร์ฟแล้วครับ นี่ครับ รับรองหวานตะโกน try try
The coffee is good, but I quit having my coffee sweet a long time ago.
Quit quit จะเอาอะไรออกล่ะครับ ถ้าเอาน้ำแข็งออกเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเย็นนะครับ
Is there any problem?
Nothing. I just told Wang that the coffee is good, but I quit having my coffee sweet a long time ago.
Really? But he made that coffee not too sweet exactly like you have ordered. What's going on?
Hey, good job.
โอ้โห หวานอะไรขนาดนี้เนี่ย
อ้าว ก็เบลบอกผมว่ามัน quiet sweet มันแบบหวานเงียบๆ ไม่ค่อยหวานเลยอยากได้หวานแบบตะโกน ก็เลยเอาไปเติมน้ำเชื่อมให้ครับ จะได้หวานๆ แล้วก็เห็นเบลเขาบอกอยากให้อะไร quit quit อะไรสักอย่างเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันคืออะไร
I said the coffee is good and aromatic, but it's quite sweet for me.
เฮ้ย หัวจะปวด เขาบอกว่ากาแฟเนี่ย is quite sweet ไม่ใช่ quite sweet
Oh, there are two words that sound almost the same. Quite, quite ค่อนข้าง Quiet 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 เงียบ ไม่มีเสียงเลย
โอ้ย ที่น้องเบลเขาพูดอะเขาบอกว่ากาแฟเนี่ยมัน quite sweet แปลว่ามันค่อนข้างหวาน สิ่งที่เราต้องทำคืออะไร ให้มันหวานน้อยลง ไม่ใช่ไปเติมให้มันหวานมากขึ้น ส่วน quiet อันนี้อีกคำหนึ่งแปลว่าเงียบ ออกเสียง quiet ไม่ได้แปลว่าหวานเงียบหรือไปชงหวานตะโกนใช่ไหมโอ้โหคิดได้ไงเนี่ย
อ๋ออ๋อครับ เออว่าแต่มีคำหนึ่งที่เบลพูดแล้วได้ยินอะไร quit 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 อะไร quit quit
The coffee is good, but I quit having my coffee sweet a long time ago.
เออนั่นแหละ อะไร quit quit อะไรเนี่ยแปลว่าอะไรอ่ะ
โอ้โห quit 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 แปลว่าเลิกหรือออกจาก And there's two more words you should really know. Quick quick
quick
and quiz quiz.
Quiz.
มันมีอีกสองคำที่ออกเสียงใกล้กับ quit ก็คือ quick แปลว่าเร็ว
เร็ว
แล้วก็ quiz แปลว่าคำถาม
quiz คำถาม อ๋อ I know OK เข้าใจแล้วครับผม โอ้โหวันนี้ quit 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 กันเต็มเลยนะครับ ได้ตั้งหลายคำศัพท์เลยเนาะ อย่างคำว่า quite แปลว่าค่อนข้าง ส่วน quiet แปลว่าเงียบนะส่วน quit เนี่ยแปลว่าออกเลิกส่วนคำว่า quick เนี่ยแปลว่าไวๆ quick รวมถึงคำว่า quiz ที่แปลว่าคำถามจำไม่ขึ้นใจเลยครับ
Well, Wang, I have a little challenge for you. นะลองพูดตามแคลนนะ
ครับครับ
Quite.
Quite.
Quiet.
Quiet.
Quit.
Quick.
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 Quiz.
Quiz.
Quite, quiet, quick, quick, quiz.
ไปเป็ดซะแล้ว ไม่ใช่
แหมถ้าอยู่จะมามุกอย่างนี้นะ เดี๋ยวเจอเลย คันแรกลองพูดภาษาไทยตามผมดูนะครับ ยายกินลำไย
ยายกินลำไย
น้ำลายยายไหลย้อย
น้ำลายยายไหลย้อย
ทีนี้พูดติดกันเลยเร็วๆเลย
ได้ครับ Quiz
เฮ้ยอันนั้นไม่ได้สอนผม สงสัยจะยากไปงั้น เอาคำใหม่ยักษ์ใหญ่
ยักษ์ใหญ่
ไล่ยักษ์เล็ก
ไล่ยักษ์เล็ก
ยักษ์เล็ก
ยักษ์เล็ก
ไล่ยักษ์ใหญ่
ไล่ยักษ์ใหญ่
พูดติดกันครับ พูดว่า
Quiz
เราก็ไปแกล้งเขาเราเอา quiz ให้ได้ก่อน
Quick
Beautiful weather.
Yes, the sun is very good.
Hi everyone. Hey.
Hey.
สวัสดีครับ
Hi.
โอ๊ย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 
What's wrong though?
โอ๊ย
What's the matter with you?
เหมือนโดนงูกัดอะ snake กัด
Snake? Where's the snake?
จำได้ไหมงูมันหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวจะได้ช่วยกันทัน
มันเป็นเหมือนงูจงอาง แต่มันแผ่แม่เบี้ยเหมือนงูเห่า
อ๋อโอ้ยแสดงว่านี้เป็นงูจงเห่าแน่
ว่าตลกขนาดนี้ปล่อยไหลเลยดีกว่า ช่วยกันก่อน
มันกัดตรงไหนกัดตรงไหน
กัดข้อเท้าพี่กัดข้อเท้า
ใช่ไหม
ต้องหาอะไรมัดนะเนี่ยเออหยิบมัดเลยไม่เชื่อ
ถ้า กัดข้อเท้าจะต้องรัดที่หัวเข่า
กันอะไรพี่กันอะไร
กันพิษแล่นเข้าสู่หัวใจ
เอ้ยว่าแต่
นี่
และถ้าสมมตินะสมมติถ้ามันกัดข้อมือ
กัดข้อมือ
กัดข้อมือ
ถ้ากัดข้อมือนี้เลย กัดข้อมือปุ๊บ นี่รัดแขน
กันอะไรกันอะไร
กันพิษแล่นเข้าสู่หัวใจ
โอ้ยแล้วถ้าอย่างนี้ถ้างูกัดที่ราชบุรีอะ
อ๋อ ต้องเอาเชือกมารัดที่นครปฐมกันพิษแล่นผ่านพระรามสองเข้าสู่กรุงเทพ
โอ้ยปล่อยแรกเข้าสู่หัวใจแล้ว โอ้ยจะตลกอะไรกันเนี่ยงูกัดงูกัดข้อเท้ามัดข้อเท้า
Is it this one?
งู
Wait, wait. It's a fake snake. It can't have been you.
มันงูปลอมนี่ปะโถ
Fake snake.
เฮ้ย
เอางูปลอมเหรอ
แล้วเมื่อกี้เป็นอะไรเนี่ย
สงสัยข้อเท้าพลิกไม่ได้งูกัด
เสียเวลามากเลย นี่เขารอจะเอารายงานให้เราอยู่เนี่ย ให้เขาทำไม่ใช่เหรอ
Yeah. Here is the report that you asked me and Kevin to translate.
Thank you.
You owe me.
ฮะ You owe me ฉันจะไปแก่กว่าควีนได้ไงเนี่ย อะไรเนี่ยงงไปหมดเลยเนี่ยควีน What's your birthday?
I was born the same year as yours, but I was born in April.
นี่เกิด October ก็ต้องเป็นน้องเขาสิจะมาแก่กว่าได้ยังไง แต่อย่างพี่เควินพอเข้าใจนะ เพราะเควินเกิด January ใช่ไหม
Yes, that's correct. I was born in January.
นั่นไง อย่ามาหลอกนะ I'm not today ago kid ไม่ใช่เด็กเมื่อวานซืนนะ จะมาหลอกอะไรเรื่องง่ายๆอย่างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน งง แล้วมาเถียงกันเรื่องใครแก่ใครเกิดก่อนเกิดหลังทำไมเนี่ย
นี่ไม่ยอมนะอยู่ดีมาว่า you owe me มาบอกว่าแก่กว่าเนี่ย ไม่ได้แก่กว่าเป็นน้องครับ ไม่ยอม
อ๋อ you owe me ไม่ใช่ เขาอะพูดว่า you owe me ไม่ใช่ you owe me owe แต่ไม่แปลว่าแก่เขาหมายถึงว่านายอะติดหนี้ฉันนะ you owe me
ไปติดหนี้ตอนไหนไม่มีนี่คนอย่างเต่าเนี่ยนะ มีคติถือประจำใจนะ ว่าการไม่มีหนี้เนี่ยถือเป็นลาภอันประเสริฐ จะไปยืมเงินใครที่ไหนไม่มี
โอเค พี่ผิดเอง O O W E เป็นคำกริยา แปลว่าติดหนี้เป็นหนี้บุญคุณหนี้บุญคุณ ไม่ใช่หนี้สิน ยกตัวอย่างประโยค เช่น
Hey, I really appreciate you helping me with my homework. I owe you one.
ฉันน่ะซาบซึ้งมากที่คุณน่ะช่วยฉันทำการบ้านในครั้งนี้ ฉันเป็นหนี้คุณแล้วนะคะหนึ่งครั้ง
Or if you do the dishes for me, I will owe you for sure.
ถ้าคุณล้างจานให้ฉันนะ โอ้ แน่นอนเลยฉันเนี่ยติดหนี้คุณแน่นอนเลยครั้งนี้
เข้าใจแล้วครับผม I know OK you owe me เนี่ยแปลว่าคุณเป็นหนี้บุญคุณฉันนะแบบติดหนี้บุญคุณเอาไว้แบบช่วยอะไรมาบางอย่าง
อืม
เออแล้วถ้าแบบว่าเป็นคำว่าแบบคุณแก่กว่าฉันต้องพูดยังไงอะครับ
Oh, are you older than me?
อ๋อ I know OK Are you older than me คุณแก่กว่าฉันไหม
ต้องมานั่งอธิบายทุกอย่างเลย รู้เรื่องอะไรกับเขาบ้างไหมเนี่ย ทีหลังนะ ไม่ต้องมาดีกว่า ออกจากหมู่บ้านไปเลย
เออไม่ออก
นั่งอธิบาย
ไม่ออก
ไม่ออก
ออกแล้วจะหาเพื่อนที่ไหนมีอยู่แค่นี้แล้วเนี่ย
ไม่ออกใช่ไหม
ไม่ออก
ไม่เป็นไร งั้นเราออกเองเอางูไปด้วย Let's go.
Okay.
ทิ้งเอาไว้
Okay. Let's go.
You owe me.
Hello, hello, one one two one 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 two โอเค <coughs> อ่ะกราบสวัสดีท่านเขียดผู้มีแก่แฮ่แขกผู้มีเกียรติ ขอเชิญทุกท่านพับกบ เฮ้ยพบกับทายาทรุ่นใหม่ของความเฉลียวฉลาดที่สุดใน 3 โลก พบกับน้องจัสติน
Hey! Woo! Justin! Yeah!
Well, congratulations, you scored full marks in all subjects.
วันนี้นะครับพวกเรามาร่วมแสดงความยินดีกับน้องจัสตินนั่นเองนะครับ
Thank you, everyone. I'm so proud of myself. I've been studying so hard.
โอ้โหณแหล่งนี้ที่พักจิตณแหล่งนี้เรามีมิตรที่ยิ่งใหญ่ณแหล่งนี้เรามีความสุขกว่าที่ใดณแหล่งนี้สายธารใจไหลรวมกัน
โอ้ โอ้โหขอให้ทุกคนครับ ยกแก้วขึ้นมา
อ๋อยกแก้ว
และพูดพร้อมกันเลยว่า ใช่ยา
เฮ้ย
ใช่หน้า
เฮ้ย
ใช่โป๊
เฮ้ยโอ้ยจะมาผัดกับไข่เนี่ยเขาได้ชัยโปเนี่ยเขาไม่ได้ชัยโยครับโอ้ยแล้วใครจะพูดตามได้อย่างงี้
ขออีกรอบหนึ่งนะ
อ่ะได้ครับมา
ใช่
โย
ใช่
โย
ใช่
โย ยินดีด้วยนะครับ
Cheers. Well, I ordered all your favorite food, so come on, let's eat and enjoy.
Wow, everything looks so delicious. I've been prepared for this.
โอ้ยแต่ยังไม่หมดแค่นี้นะครับเพราะยังมี
All right.
last surprise ขอเชิญทุกท่านพบกับเชฟไดอาน่าแซ่สวยปรบมือ
Hey!
มาแล้วค่ะ
โอ้โห
นี่ค่ะ ของขวัญสุดพิเศษ Special dish from me.
Ooh.
Wow, awesome, my favorite.
Wow, everything looks so delicious, and I really appreciate how kind you are to my cousin.
You're the best.
เดี๋ยวนะทำไมพวกยูทำแบบนี้เนี่ยจัสตินยูเป็นเด็กเป็นเล็กนี่ทำแบบนี้ไม่ได้นะส่วนนี่เลยเอริกเป็นผู้ใหญ่แล้วก็หัดสอนหลานบ้างนะ
Whoa, what did I do wrong? I don't understand.
ก็เชฟไดเขาอุตส่าห์ทำเมนูพิเศษมาให้เราเป็นเด็กเป็นเล็กก็ต้องพูดขอบคุณกับเขาสิ
I already said you're the best.
ไม่ใช่สิ you are the best อ่ะมันไม่ใช่คำขอบคุณต้องพูดคำว่า thank you เวลาผู้ใหญ่เนี่ยเขาทำอะไรให้ต้องพูดขอบคุณด้วยนะจะได้น่ารักมากยิ่งขึ้น
What did I do wrong? He already said it.
Oh no, don't argue with me. There is no thank you. นี่ไม่ได้ listen ไม่ได้ยินเลยคำนี้เลยเปิดภาพ VR เลยไหมแบบนักบอลไหมดูย้อนหลังไหม
พอก่อนดีกว่าค่ะ เราว่าไม่ต้องถึงขั้นเช็คกล้องหรอก พวกเขาอ่ะไม่ได้พูด thank you จริงๆ
น่ะเห็นไหมขนาดไดเขายังรู้เลยว่าไม่ได้พูด thank you กันเนี่ยไม่น่ารักเลย
แต่ว่าพวกเขาเนี่ยขอบคุณเราแล้วด้วยประโยคอื่นแทน เนี่ยจะสอนคนอื่นอะฟังก่อน
อุ้ย
ฟัง
ว่าแต่มันมีคำอื่นที่ใช้แทน thank you ด้วยเหรอครับเพราะว่าปกติขอบคุณก็ต้อง thank you ก็ thank you ไงครับ
Well, Pupa, listen to me. In English, there are many ways to say thank you, but it depends on the context. You have to know who you are talking to. Is it formal or is it casual?
เมื่อกี้เนี่ยจัสตินพูดว่า you are the best แปลว่าคุณเนี่ยสุดยอดยอดเยี่ยมที่สุด ก็เหมือนกับการขอบคุณเรานี่แหละ
That's right. You can say appreciate it.
Appreciate it.
Ah, I owe you big time.
I owe you a big time.
Yeah.
Appreciate it เนี่ยแปลว่าซาบซึ้ง ส่วน I owe you big time แปลว่าฉันติดค้างคุณครั้งใหญ่
Or cheers.
Cheers ใช้กับเพื่อนๆ แปลว่าขอบใจนะเพื่อน แบบแสดงถึงความสนิทสนม
Or you can say, you made my day.
You made my day.
That's right.
คุณทำให้วันนี้เป็นวันที่ดี คุณทำให้วันนี้เป็นวันที่น่าจดจำ คำทั้งหมดเนี้ยใช้แทนคำว่า thank you ได้หมดเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับผม I know OK คำขอบคุณเนี่ยมีหลายคำเลยไม่ใช่แค่
Ah.
thank you แต่ว่าต้องดูบริบทด้วยว่าจะใช้กับใครใช้ตอนไหน อย่างมีคำว่า you are the best appreciated
Yes.
I own you big time
Good job.
แล้วก็มีคำว่า cheers รวมถึง
Correct.
you made my day
Whoa.
ขอบคุณนะครับ ได้ความรู้เต็มๆเลยมึนตึ๊บเลยตอนนี้
นี่ หูใหม่ใกล้ฉัน
อุ้ย
เอาไปใส่ไว้นะ จะได้ฟังอะไรก็รู้เรื่องสักที
โอ้ย
ขอบคุณนะครับโอ้โหพอดีช่วงนี้หูตึงเนี่ยดีขึ้นเยอะเลย
Well, Eric, there is special dish for you too.
Oh, good.
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวทำไมเอริกได้จานพิเศษแล้วผมไม่ได้อะครับทำไมได้อยู่คนเดียวเลยเนี่ย
อ๋อ ก็นายไม่คู่ควรกับ special dish ไง
You're the best.
โอ้ยพูดแบบนี้ยังจะได้จานพิเศษเหรอครับ You're bad
Ah.
Best ไม่ใช่ bad
ฮะ
โอ้ มีตั้ง3หู ฟังไม่รู้เรื่องอีก เอาคืนมาเลยดีกว่า
อ๋อเอ้ยเอ้ยหูใหม่อยู่นี่ โอ้หูยิ่งไม่ดีอยู่ดึงก็ดึงไม่ถูกโอ้ย
You're the best.
You're the best คือคุณคือเตียงนอน
Hello,
Hello, welcome to
welcome to Gag Talk.
Gag Talk.
วันนี้คุยกันในเรื่องของการสะกดดีกว่าสระภาษาอังกฤษมันมี A E I O U
อืม
เออ
แต่ว่าเวลาสะกดคำไทยโดยใช้อักษรภาษาอังกฤษ
อ๋อ ทับ
เหมือน
ที่เยอะมากสละคนไทย
ศัพท์เหรอ
มันจะยากเพราะว่ามันไม่เหมือนกันครับ
เราอาจจะเปรียบเทียบ่ไม่ตรงหรือว่าไม่
ใช
อืม
เป๊ะเท่าไหร่
ใช่ค่ะ เพราะว่าคนไทยหลายคนรวมถึงจีน่าเอง คือเวลาเราต้องเขียนชื่อเฉพาะแบบชื่อสถานที่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
สระแอนี่มัน A E หรือ E A งงไปหมดอะไรเงี้ย
อ่า
แต่เรามีแค่5สระ A E I O U
อืม
อืม
ภาษาไทยมีกี่ตัวครับ
21
21โอ้โหเยอะมากจาก21ต้องกลายเป็น5
เดี๋ยวเราลองพูดคำคำนี้แล้วลองช่วยกันสะกด
ได้ฮะ
นะ
นี่อุปกรณ์ของเรา
เนี่ย ลองเขียนดูว่าเราจะเขียนออกมาเหมือนกันไหมฝึกการผสมสระ
โอเค ได้เดี๋ยวลองเขียนเราดูว่าที่จะอ่านออกไหม
อ่าดีเลยดีเลยค่ะ
อ่า โอเค
งั้นเอาเป็นคำแรกเลยนะครับคำว่าเมือง
ครับ เมืองโอ้ยอันนี้เราเห็นกันบ่อยมาก
เมือง
ก็ตามเสียง
เมือง
เมือง
เอือ ใช่ไหมในภาษาไทยคือสระเอือ
ครับ งั้นใช้สระภาษาอังกฤษอะไรดีนะ
หนึ่งสองสาม
ชุบ นี่เลยนะครับ
โอ้โห
สองคนก็เหมือนกันพี่เลือกครับไม่
เราเหมือนกันเหรอคะ
เอ้ยเราเหมือนกัน
เหมือนกัน
ว้าว
ของพี่ต่อครับอ่านได้สองแบบ
ครับ
เมืองหรือ
ม่วง
ม่วง
และอัน
ใช่
ก็เมืองก็เมือง
นี้ออกว่าอะไรครับเนี่ย อ่า
แปลว่า
อย่างเดียว
อ๋อพี่ริวน่าจะ
เมือง
พี่ริวถูก
ใกล้เคียงกว่า
อ่าเห็นป้ายดอนเมืองบ่อยนะ
ใช่
อ๋อเหรอโอเค
ใช่เพราะพี่ริว
ถ้าเป็นดอนเมืองจะเป็นไง D D O N ใช่ไหม
DON
D O N ดอนแล้วจะตามด้วยเมือง M U E ก็เติมตัว A เข้าไปก็ได้
<laughs> อืม
ไม่ตรงนี้ก็ได้เมือง
โอ
อ๋อจะใช้แบบ U E หรือ
้
U E A
E A ครับ
อ๋อ
โอ้
อืม
โอเคคำต่อไปนะครับเชียงใหม่
เชี
เชียงใหม
เชียงใหม่
ยงให่ม่
เชียงใหม่
ใหม่ไม่ยากแต่ยากที่เชียง
โอเค
ใช่
เชียง
หนึ่งสองสามชุบ
จันจัน โอเค
อันเนี้ยผมไล่ตามสะกดเนาะ CS ก็ชอช้าง เอียเนี่ยก็เป็น IA
ได้ครับ
อ่า
นะแล้วก็ NG ก็เป็นงองู
เชียง
ใหม่ก็ MAI
ก็ได้นะครับ
อ่ะแล้ว PG
เหมือนกัน
เหมือนพี่ต่อเลยเชียงใหม่
เหมือนกัน
ของหลิว
ผมน่าจะสลับกับดอนเมืองเมื่อกี้นี่เขียนมาเนี่ยมันจะเป็น
นิด
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ดอนเมียงอันนี้เป็นเชียง
อันนี้เชงเปล่า
นิดหนึ่ง
เออใช่ไหม
เชียงใหม่
เชียงอันนี้เชียงใหม่
ไปเที่ยวไหนไม่ใช่เชียงใหม่
เชียงใหม่
เป็นคงเนี่ยไหน
เป็นคนเชียงใหม่
ก็ไม่เป็นไรแค่เติมตัว I เข้าไปจะได้มีเสียงเอีย
เติม I ตรงไหนครับ
เชียง
หลัง
ก่อน e ก็ได้
ก่อน E อ่ะพี่ลองเติมซิ
ก่อน ER เดี๋ยวลองเติมให้ดูนะฮะ
เชียงใหม่อันนี้เชียง
อืม
ได้ไหม
ก็ได้นะครับก็เข้าใจได้
ก็ได้ใช่ไหม
อืม
อ่า
ตัว A ดีที่สุดปลอดภัยที่สุดตัว E ก็เข้าใจได้
ปลอดภัย
แต่ถ้าโดยทั่วไป น่าจะเป็นอันนี้เยอะสุด
น่าจะ
ตัว
ใช่
คุ้นอันนี้
A
จะคุ้นแบบนี้
ใช่
เมื่อกี้มีสระเอือไปแล้วสระเอียไปแล้ว
ครับผม
ดูพี่เก๊กจะเอาคำไหนมาอีก
คำต่อไปครับคำว่า เจริญ
โอ้โหภาษาไทยนี่ไม่ยากแต่ภาษาอังกฤษเจริญ
เจริญ
อันนี้อาจจะยากที่สุดนะ
ยากยากอันนี้ยาก
เจริญ
สะกดยังไงดีนะ
หนึ่งสอง
ฮึบ ไม่เหมือนกัน
เฮ้ยเราเขียนไม่เหมือนกันเลย
โอเคของพี่ต่อครับเดี๋ยวจะอ่านแบบชาวต่างชาติไม่รู้ภาษาไทยมาก่อนครับ
อ่ะ สมมุติครับสมมุติผมอยู่ airport
ครับผม Oh, we are going to Charion.
ฮะ
ว้าวสำเนียง
Cherry on
Charion
Yeah, we're going to Charion.
why
ไม่ใช่คนไทยแล้วคนนี้
แล้วนี่
We are going to Charoen.
Sharon
Charoen.
Sharon Sharon
ใกล้เคียง
Charoen.
คล้ายๆ
Jerome
Charoen.
กันถ้าเป็นพี่เก๊กพี่เก๊กให้อันไหน
ตัว J ถ้าเป็นผมจะเริ่มจากตัว J
อืม
เพราะจอจานก็เอาตรงเลยนะครับตัว
อืม
J
อ๋อเหรอ
J A R เจริญ R E R N เจริญ J A R E R N ถ้าเห็นแบบตัวอักษรแบบนี้ผมจะอ่านว่า เจริญ
มันตรงตัวเลย
มันตรงเลยนะ
จาเริญ
มันจะตามเสียงมากกว่าตัวสะกด
อ๋อ คือเหมือนหนูจะคุ้นแบบข้างบนเพราะเหมือนเราจะชอบเห็นชื่อถนน
แต่ว่าพอพี่เก๊ก <laughs> ให้เขียนเจริญเฮ้ยอันนี้มันก็แบบ
วิธีใหม่ครับ
มันก็แบบออก
ออกเสียงได้ตรงเลย
ออกเสียงได้ตรง
ได้ง่ายตรงตัวเลยอ่ะ
แต่เชื่อว่าในทางการสะกดเอางี้แล้วกันในทางการสะกด
อ่า
แปลงทับศัพท์
ใช่
อาจจะนิยมให้ใช้แบบนี้มากกว่า
ข้างบนก็แปลจากตัวอักษร
ตัวอักษรถูกต้อง
แล้วที่ก็แปลจากเสียง
อ่าล้ำ
ใช่ไม่เหมือนกัน
ยาก
ลึกมากเลยอ่ะ
ยาก นั้นขอคำว่าหนึ่ง
ว้าว
นับตัวเลข
วัน
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง
ยังไงดี
ภาษาทับศัพท์อ่ะผมคิดว่าไม่น่าจะผสมสามสระนี่เยอะหนึ่งสองสาม
ชึบ
ไม่เหมือนกัน
คล้ายๆกันครับ แต่เรียวก็สลับตัว U กับตัว E
ริวเหมือนจะไม่เหมือนทั้งที่เลยนะ
ฉีกตลอด
ฉีกตลอด แต่ใกล้เคียง
ถ้าสมมติไปสนามบินปุ๊บมารับคนชื่อนี้
อื
สวัสดีครับ
ม
สวัสดีครับคุณนวง
เน
หนึ่ง
ง
หนึ่ง
เนงเนง
อ๋อสวัสดีคุณหนึ่ง
อ่า
Hello หนึ่ง
อ้า
เอาตัว e ไปก่อน
วโอ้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 
เพราะถ้ามีตัว u ก่อนนะเราจะนูมานู
อืม
หนึ่ง
แล้วก็มีเองนูเองนูเอง
เราไม่แปลกใจเวลาที่ชาวต่างชาติออกเสียงคำไทยแล้วเขาพูดไม่ค่อยชัด
อืม
เพราะว่าขนาดเขาเห็นเนี่ยเขาก็ ใช่ไหม
เยอะเยอะ
ยากภาษาไทยยาก
ก็เปรียบเทียบตรงตัวไม่ได้
อื
แค่ทับศัพท์เฉย
ม
คำต่อไปพี่เกรก
ๆโอเค let's try this word คำว่าเปื้อน
โอ้โห
เพื่อน
สกปรกไม่สะอาดเปื้อน
เปื้อนอะสระเอือไงมันก็ต้องเหมือนเมืองไง นี่ไปแล้ว
ลองดูนะครับพี่ต่อ
อ่ะ โหจีน่า
ทำไมอะคะ
ผสมสามตัวเลยเอามา
Ready?
หนึ่ง
Steady,
สอง
go!
อุ้ยสามตัวเหมือนกัน
อ้าวหนูกับพี่ริวเหมือนกัน
อ้าวอันนี้สองคนนั้นเหมือนกัน
ริวมีคำว่า <laughs> เดี๋ยวคิดอยู่เอ๊ะ พี่อ้วน
น่ารักอ่ะ
พี่อ้วน
นี่
อันเนี้ย
เพื่อน
เฮ้ย
เป็นเพื่อนหรือเปื้อนก็ได้มีสองแบบ
เพื่อน เพื่อน
แสดงว่าอันนี้ใกล้เคียงกว่า
ถูกครับ
โอเค
U กับเอือ
โอ้ยทำของหมดหกพี่เอื้อนหมดเลย
พี่เอื้อน
เพื่อน
เพื่อนก็คือจะเปื้อนหรือจะเพื่อนก็ประมาณนี้แหละแต่คืออย่างที่บอกอักษรภาษาอังกฤษ
อืม
เพื่อน
มันนะพอพานปอปลาเหมือนกัน
อืม ใช่ไม่ได้แยกเป็นปอปลาหรือพอพาน
ใช่ เปื้อน
โอ้
สนุกสนานเลย
เรียกได้ว่าเจอหลายคำที่พยายามเขียนแล้วแบบนึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออกก็มีหรือบางคำที่เราคุ้นชินและเขียน
อืม
ได้ปั๊บเลยก็มีเยอะเหมือนกันนะฮะวันนี้
ใช่
ทำให้ได้เรียนรู้เลยนะว่าจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ใช่ว่าเราจะต้องมาเขียนตามการออกเสียงของเราแต่ว่ามันเป็นไปตามอักขระตัวอักษรที่มันถูกต้องตามหลักการแปลก็ได้เหมือนกัน
ครับและนี่ก็คือความรู้ภาษาอังกฤษที่ทำให้ทุกคนเนี่ยได้ฝึกพูดฝึกอ่านฝึกเขียนได้คล่องนะครับอย่าลืมมาหาความรู้ดีๆได้ที่รายการ I Know OK ที่ช่อง ALTV หมายเลข 4 ครับ
และก็อย่าลืมเข้าไปติดตามช่องทางโซเชียลมีเดียทุกช่องทางออนไลน์ที่ขึ้นอยู่ด้วยนะคะ
สำหรับใครที่มีคำศัพท์ที่แบบเอ๊ะสะกดไม่ถูกยังไงก็ลองพิมพ์คอมเมนต์มาถามพวกเราได้นะครับ
Yes, and that's all our time for today. So BYE, BYE.
อ๋อ
บายบาย
บ๊ายบาย
<laughs> บาย พี่มีถามหนูเหรอ
อ๋อลืม นึกว่าดื่มเสร็จแล้ว
เอาใหม่อ่ะ
เออ
ยกกาแฟใหม่
นึกว่าดื่มไวจังโอ้ปล่อยผมเลยผมไม่ไหวแล้วโอ้ยยังตลกกันเด็กช่วยผมก่อนงูกัด
เหนียวติดอ่ะ
เหนียวติด
มันดึงไม่ออก
โอ้โห มีเพื่อนชื่อหนึ่งด้วย เดี๋ยว พี่เห็นอะไรหางตาแป๊บๆพี่ก็
ความพยายาม
แป๊บนึง
นี่ นี่